ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ใบหน้าศีรษะ ทั้งเนื้อทั้งตัว กระทั่งถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายให้หมดเลย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรานะจ๊ะ ค่อยๆหย่อนใจ เบาๆ คล้ายๆขนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ ด้วยแรงลม แล้วก็ล่อน สัมผัสแผ่นพื้นน้ำ อย่างแผ่วเบา โดยไม่ทำให้น้ำกระเพื่อม ฝึกตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ ฝึกทุกวันเลย ในทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดิน หลับตาลืมตาทุกๆกิจกรรม ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ ก็จะค่อยๆชำนาญขึ้น คุ้นเคยแล้วก็จะชิน ใจก็จะค่อยๆหย่อนลงไปสัมผัส ที่กลางกายอย่างแผ่วเบา ซึ่งผลจากการทำอย่างนี้เนี่ย จะทำให้เราเนี่ย ได้พบกับความสุข ที่แท้จริงภายใน ด้วยวิธีการที่ง่ายๆเร็วลัดประหยัดสุดประโยชน์สูงตรงนี้แหละ ฝึกอย่างนี้ทุกวันเลยอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว จนชำนาญ ในการวางใจเป็น และเดี๋ยวก็จะถูกส่วนไปเอง และตอนนี้เราก็ค่อยๆ แตะสัมผัสเบาๆสบาย เราจะสังเกตว่าเปลือกตาของเราเนี่ย มันปิดไม่สนิทมันเหมือนเปลือตาอย่างนั้น แล้วเราก็ลืมไปเลยเวลามีลูกในตาภายนอก เหมือนมีคู่หนึ่งที่อยู่ภายใน ถ้าหากเราแตะใจเป็น วางใจเป็น อย่างนุ่ม เนียนละมุนละไม ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไร ให้เน้น การนิ่ง หยุดกันนิ่ง เพราะอย่างไรก็ต้องเห็นอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่เราจะเห็นนั้นมันมีอยู่แล้วในตัวของเรา แต่ว่าเป็นของละเอียด หน้าที่ของเราก็คือทำใจให้ละเอียด แต่กับของที่มีอยู่ภายใน เดี๋ยวฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นิ่งนุ่มเบาสบาย ไม่เห็นไม่เป็นไร เมื่อเราลืมตา ดูวัตถุภายนอก ดูในที่แจ้งก็ได้ ดูในที่มืดก็ได้ เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร บ่อยๆมันก็จะคุ้น กับความมืดภายใน แล้วก็จะเป็นมิตรกับความมืด และในสุดมันก็มืดได้ไม่นานนะ เมื่อใจเรานิ่ง นุ่ม เบาสบาย ความสว่างก็จะค่อยๆเรืองรองฉายแสงขึ้นมาเอง เพราะความสว่างมันก็มีอยู่แล้ว ในตัว ก็จะค่อยๆปรากฏเกิดขึ้น เป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่ ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ และก็ถูกหลักวิชา เป็นแสงสว่างที่มากับความสุข อย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน กับความบริสุทธิ์ของใจ ที่เกลี้ยงเกลา จากบาปอกุศลธรรมต่างๆ ใจมันก็จะนิ่งๆนุ่มๆเบาๆคราวนี้เราก็นึกถึงบุญทุกบุญที่ เราทำผ่านมาให้ติดเป็นนิสัยเลย แล้วก็บุญทุกบุญ ที่เราทำมาตั้งแต่ปฐมชาติ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบุญบารมีเรื่อยมา บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ บุญกิริยาวัตถุ หรือบารมีสิบทัศ มันรวมกัน รวมกันเป็นดวงบุญใสๆกับบุญล่าสุดเนี่ย ที่เราทำในชาตินี้แหละกระทั่งมาถึงวันนี้ ในช่วงนี้ เรากำลังตามระลึกนึกถึงบุญ เมื่อใจของเรา ระลึกนึกถึงบุญ กระแสทานในบุญก็จะเปิดขึ้นเป็นอัตโนมัติ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บุญญาธาตุก็จะทำงาน ที่จะไปดึงดูดบุญในอดีต และก็บุญในปัจจุบันที่ทำ เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปในอนาคต เรา ตามระลึกนึกถึงบุญ แล้วก็ตรึก ที่กลางดวงบุญนี้ ดวงบุญที่ใสใส ใส บริสุทธิ์ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางท้องของเรา ซึ่งเมื่อ ใจเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ความรู้สึกว่ากลางท้องก็หมดไป เพราะว่าร่างกายเราหายไปแล้ว กลืนไปกับบรรยากาศ เหมือนดวงบุญเป็นศูนย์กลางของ สรรพสิ่งทั้งหลาย ศูนย์กลางของโลกและจักรวาล จักรวาลทั้งหลาย จะอยู่ตรงกลางตรงนั้นแหละ นิ่งๆ นุ่มๆ จะไปสบาย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึก ให้ใจหยุดนิ่งนิ่งนึกถึงบุญนิดหนึ่ง ดังกล่าวนั่นนะนึกไปบ่อยก็จะชำนาญขึ้น กระทั่งดวงบุญนั้นใส บริสุทธิ์ ใสเกินใส ใสกว่าน้ำแข็งใสกว่าเพชร ใสกว่าความใสใดๆทั้งสิ้น มีแสงแต่ว่าไม่แสบตา มาพร้อมกับความสุข ภายในที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ บังเกิดขึ้นตรงกลาง อยู่ตรงกลางเลย ถ้าเราใจแตะถูกส่วนดวงบุญนี่ก็จะขยายออกไป แล้วเราก็จะเคลื่อนเข้าไปเหมือนน้ำไหลลิน ค่อยๆเข้าไปในนั้น เป็นหนึ่งเดียวกัน กระดวงบุญนั้น เราก็จะมีดวงใหม่ผุดผ่านขึ้นมาตรงกลาง จากจุดเล็กๆที่เหมือนเป็นศูนย์กลางของดวงบุญนั่นแหละ จะมีดวงใหม่เกิดขึ้นซ้ำซ้ำซ้ำ เชื่อมให้เราไปถึงกายภายใน ต่างๆเหล่านั้นเช่นกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์กายรูปภพกายอรูปภพ แล้วก็กายธรรมภายใน กายธรรมในกายธรรมนั้น ก็จะชัดปรากฏขึ้นมาอย่างสบายๆอย่างง่ายๆเกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่เป็นจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษลักษณะมหาบุรุษ บนพระเศียรนี่มีเส้นพระศก เส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ พระเศียรนี่ก็ตั้งอยู่ บนพระวรกาย มหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ อยู่ในอริยบท สมาธิ อริยบทเดียว ไม่มีการยืน ไม่มีการเดินไม่มีการนอน เพราะว่า หมดความจำเป็น ที่จะเคลื่อนไหวกายอย่างนั้นเหมือนมนุษย์ ไม่ต้องทำกิจแบบมนุษย์ ต้องมีการ เปลี่ยนอิริยาบถ เพื่อบรรเทาความปวดความเมื่อย หรือต้องไปขับถ่ายรับประทานอาหารอะไรต่างๆเหล่านั้น กิจต่างๆเหล่านั้นไม่มีอีกแล้ว มีแต่กิจที่หยุดนิ่งอยู่ภายใน สงบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เข้าไปสู่ข้างใน ในอู่แห่งทะเลบุญและทะเลแห่งความสุขที่ ไม่มีขอบเขตจำกัด ไปสู่ทะเลแห่งความรู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอด ในธรรมทั้งปวง ธรรมทั้งปวงทั้งธรรมที่เป็นกุศล ที่เรียกว่ากุศลธรรมา ธรรมที่เป็นอกุศลหรือธรรมดำที่เรียกว่ากัณหธรรม สีมันจะดำดำเป็นบาป หรืออัพยากตาธรรมธรรมที่เป็นกลางกลาง สีเทาๆไม่บุญไม่บาป เราก็จะเข้าไปแทงตลอดในนั้น คือ รู้เรื่องราวของ ธาตุธรรมในแต่ละอย่างนั้นนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ อย่างไร ทำอะไรอย่างไรกันมีวัตถุประสงค์อะไร และจะเข้าใจคำว่าธรรมชาติได้ดีกว่าที่เราเคยเข้าใจ คำว่าธรรมชาติตอนที่ใจยังไม่หยุดนิ่งเนี่ย เราก็นึกว่า เป็นดินเป็นอากาศเป็นฟ้าภูเขาน้ำตกชายทะเล ทิวทัศน์อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่ามาถึงณตอนนี้ คำว่าธรรมชาตินั้น ชาตะเพราะการเกิด ธรรมชาติเกิดโดยธรรม ธรรมสามประการที่ปรุงแต่งกันมา ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ความเข้าใจมันก็จะลึกซึ้งขึ้นไปอีก เพราะความเข้าใจนี้เกิดขึ้นจากการเห็นแจ้ง เมื่อเราลืมตาเห็นวัตถุนั่นแหละ เอาแว่นขยาย ส่องกล้องดูขยาย แล้วก็มีความรู้ที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องนึกไม่ต้องคิด ความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นทันทีกับการเห็นแจ้ง ซึ่งแตกต่างจากตามนุษย์ เห็นอะไรเนี่ย เห็นจริง แต่ต้องคิดอีกว่าสิ่งนั้นคืออะไร ต้องไปหาข้อมูลไปหาความรู้ แต่แต่มาถึงณจุดที่ใจนิ่งสนิทดังกล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นกระทั่งถึง ตอนนี้เนี่ย ความเห็นแจ้งก็รู้แจ้งมันจะไปพร้อมกัน ไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ในเวลาเดียวกัน เหมือนเราลืมตาเห็นแล้วเราก็หายใจกันไปอย่างนั้นคู่กันไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงบุญ ทุกบุญที่เราทำผ่านมา ไม่มีอะไรจะสุขใจเท่ากับหยุดกับนิ่ง ไม่มีอะไรจะเพลิดเพลินเท่ากับความรู้แจ้งภายใน ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใหม่ได้ดีกว่าเดิม เท่ากับการได้ บรรลุธรรมภายใน เห็นแจ้งรู้แจ้งในธรรมนั้น โดยตัวของเราเอง และสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นในตัวของเรา มีพลังพร้อมที่จะขยาย ไปสู่โลกภายนอก ไปยังคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อม เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ในเวลาเดียวกันเลยมันจะเกิดขึ้นมหากรุณามันจะเกิด ความรู้สึกอยากให้ สิ่งดีๆกับ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นเอง รู้จัก ความพอดี แค่ไหนพอดีเนี่ยจะรู้จักตอนนั้นแหละ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น ลูกทุกคนก็ต้องฝึกฝน ในการหยุดใจ นึกถึงบุญที่เรารวมมาเป็นดวงใสๆ นอกจากการแสวงหาความสุข ความรู้แจ้งความบริสุทธิ์ดังกล่าวแล้วเนี่ย ยังเป็นการฝึก ในการเตรียมตัวที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก ซึ่ง มันจะต้องมาถึงเราสักวันหนึ่ง เรายัง ไม่หลุดพ้นจากมัจจุมาร ซึ่งไม่มีนิมิตหมายแต่ตายแน่นอน พอถึงวันนั้นแล้วเนี่ย เราจะเตรียมตัวของเราอย่างไร ถ้าวันนั้นมาถึง เราจะไปคอยทำวันนั้นเนี่ยมันไม่ทันกัน เพราะทุกขเวทนามันจะเกิดขึ้น ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือด้วยเหตุอันใดอันหนึ่ง เครื่องกังวลก็จะเกิดขึ้นมากมาย ความสะดุ้งกลัว ต่อมรณะภัยและภพภูมิที่เราจะไป และความไม่รู้ยังมีอีก เพราะฉะนั้นเราหัด เตรียมตัวกันตั้งแต่ตอนนี้ ว่าเราต้องพร้อมเสมอ สำหรับวันวันนั้น ฝึกให้ใจหยุดนิ่ง อยู่ในกลางดวงบุญ และภาพดีๆที่เรากระทำบุญมา ก็จะมาฉายให้เป็นภาพยนตร์ส่วนตัวของเรา ที่จะทำความบันเทิงให้เกิดขึ้นกับใจ ใจจะใส บริสุทธิ์ มีความสุข จน อยู่เหนือความรู้สึกว่ากลัวตายหรือว่าไม่กลัวตาย เพราะว่าความสุขนั้นจะห่อหุ้มใจเรา ความบริสุทธิ์นั้น ทำให้คตินิมิตสว่าง ปิดอบาย ไปสวรรค์ไปเทวโลก เราก็จะละจากโลกนี้ไปอย่างสง่างาม มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เอาไว้สำหรับเป็นต้นบุญต้นแบบ ให้ผู้ที่อยู่ รอบข้างเรานั้น ได้ยึดถือเป็นธงชัย ที่จะดำเนิน ชีวิตตามเรา เพราะฉะนั้นในยามนี้ให้มันฝึกฝน อบรมใจให้หยุดนิ่งและสั่งสมบุญเอาไว้ ในขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่ ยังมีความพร้อมของทุกสิ่งอยู่ มากกว่าตอนที่จะอยู่บนเตียงคนป่วย ฝึกทุกวันทำอย่างนี้ทุกวันนะลูกนะ เราต้องพร้อมเสมอเพื่อวันวันนั้น จะต้องไม่หวั่นไหวในภัยต่างๆเมื่อมาถึงเรา เพราะเราได้เตรียมตัวของเราเอาไว้ อย่างดีแล้ว การสั่งสมบุญและการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งนี่แหละ คือวิธีลัด เร็ว ง่ายประหยัดสุดประโยชน์สูง ในการที่จะทำให้ เรามีความพร้อมเสมอเพื่อวันวันนั้น ดังนั้นตอนนี้เราหยุดไปหยุดนิ่งๆในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ให้ใจเราบริสุทธิ์ที่สุดผ่องใสที่สุด ให้ใจใสๆ ให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ